ผมจะไม่เล่นเกมผีเด็กที่ดื้อที่สุดในจักรวาลนี้ นี้นี้
คือคือชื่อใคร
Baby in a bag ฮ่า Baby in the yellow โอเคครับ โฆษณาอย่าไปสน
คนที่ได้ยินเสียงนี่คือ
ข่อยก็กดผิดเนาะ
เขาได้ยินเสียงยังไง
ภาษาจีนข่อยก็อ่านไม่ออก
ตอนประมาณ
แล้ววะเอาเกมนี้
ปกติแล้วคนตายเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
ลืมแล้วล่ะ
แกจะออกมากรีดยางใช่ไหม
ฉากที่หนึ่ง เจ้าแกะ
ไม่ออกเลยใช่ไหม พี่ก็เลยเอะใจก็เลยมาดู
เอ้ย นี่มันเด็กที่ดื้อที่สุด ว้าว มีสกีด้วย โบกมือไม่ควรโบกกลับนะครับ เขาคือปีศาจ เปิดดิ เออ เดี๋ยววะห้องข้าอยู่ไหน แล้วห้องข้าอยู่ไหนวะ บ้านเลขที่สิบ เลขที่สิบของงั้นเหรอ เดี๋ยววะ เลขที่สิบ ไหนไหน อ่ะ เอ้ย ว้าว
คนเนี่ยภายหลังก็ทราบชื่อคุณตาประนอมชอบธรรมนี่อายุหกสิบเก้าปีแล้วถูกมีดฟันบริเวณหลังศีรษะสองแผลใบหูขวาเนี่ยฉีกขาด
เฮ้ยมันไม่มีกุญแจ ว่าไงไอตัวแสบ
บริเวณหัวเตียงเนี่ยมีมุ้งคลุมร่างเอาไว้
มอมันจะแสบแค่ไหน
พื้นเลยฟันโชะโชะเข้าไป
อย่านะ
แล้วค้นในตัวนะพบเงินสดติดตัวคุณตาอยู่เนี่ย
ผมเป็นคนดูแล
สี่พันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
คนที่ร้าน
แล้วในบริเวณเดียวกันเจออีกร่างหนึ่งคุณตาวินัยเฉลิมพลอายุหกสิบห้าปีคนนี้ก็ถูกมีดฟันที่ใบหน้าใบหูแล้วก็ศีรษะคนหลังเนี่ยมีรอยถูกมีดฟันมากกว่าห้าแผลด้วยกัน
อย่าไป ช่างมัน มาแล้ว
แล้วก็ยังถูกเอาของแข็งเนี่ยคาดว่าเป็นเหล็กนะฮะมาทุบหน้า
โอ้จากตู้เอ็งอย่าเลื่อนนะ
บริเวณหน้าผากเนี่ยยุบบุ๋มเข้าไปด้วยครับ เออมันฆ่าโหดมากฮะนอนจมกองเลือดอยู่บนเตียงแล้วทั้งคู่เนี่ยตอนที่ไปเจอร่างนะก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงก็คือตั้งแต่ตอนที่ยินเสียงโอยอ่ะช่วงกลางดึกที่น้องสะใภ้พี่เบญญาภาเขาออกมา
เอ้ย โอ้ยเผยโยน ลอยบ่
กรีดยางนั่นแหละครับเออมาดูก็คือ
ฮะ กรีดปั๊บแล้วขี้แตกเลยเหรอ
ตายหายไปแล้วนะฮะชาวบ้านแถวนี้เนี่ยบอกว่า
ลำไส้ตรงด้วยเนี่ย
ตาทั้งสองคนเนี่ยแกเป็นคู่รัก แอล จี บี ที คิว
เฮ้ย
คุณตาทั้งคู่นะครับคุณตาประนอมเป็นคนอุบลราชธานีส่วนตาวินัยเนี่ยเป็นคนราชบุรีแล้วสองคนนี้อายุมากแล้วก็จริงแต่อยู่ด้วยกัน
อันนี้น่าจะลำไส้ตรงนะครับ ผมว่า โอ้ย อย่าให้มีครั้งที่สองนะไอ้ตูดเหม็น
มาหากินรับจ้างกรีดยางทำสวน แล้วอยู่กันแบบคู่รักเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนใครแกทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองนะฮะ
ขำนี่ขำอ่ะ ขำหมอเดี๋ยวโยน แกมาเป็นล็อกเออ
ตาบอกว่า รู้จักแกมาเนี่ย
จิตใจมันไม่สงบเหรอ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ แปลว่าตอนที่แกย้ายมาอยู่แถบนี้อายุแกประมาณสักสี่สิบกว่าเองเออก็เป็นคู่รักวัยหนุ่มใหญ่นะครับคุณผู้ชมเป็นคนขยันทำมาหากินช่วยกันทำมาหากินดูแลกันจนมีเงินเก็บเนี่ยปลูกบ้านปลูกช่องอยู่ดีๆไม่เคยไปเป็นภาระของใคร
เออนอนตรงนี้ดีๆซะ วู้ เออสมควร อัน เป็นไรวะ แล้วจะไปวาร์ปตรงนั้นได้ไงวะ
แล้ววันเกิดเหตุในสภาพสลบสนิทในหนองส่วนคนก่อเหตุยังไม่ทราบคนตัวนะฮะ
ครับ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามแล้วก็ดูเบาะแสจากอยู่ดูเบาะแสจากจุดเกิดเหตุแล้วเข้าใจว่าน่าจะพอมีเบาะแสแล้วด้วยฮะ
นี่ขำอีก ปลดล็อกหกวิญญาณ หาแมวดำก่อน นี่ไงแมวดำ
ไม่ใช่มีแค่สอง
ค่ะ
บ้านหลังเนี้ยมีสามจะมีคนที่สามคือหลานชายที่เพิ่งมาอยู่ใหม่
แบ่งว่ะ
มาอยู่ได้ประมาณสักไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วตอนนี้ไอ้หลานคนนี้หายตัวไป
ยิงฆ่าวิญญาณ เป็นไงไอ้เกย์
เพราะฉะนั้นตำรวจเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการล่าหลานทรพีที่ฆ่าตารอบนี้ฮะเพราะว่าหลังจากที่หลานหายตัวไป
เด็กเกย์ เฮ้ ย
เงินของคุณตาที่เพิ่งขายแพะมาเกือบครึ่งเกือบแสนอะเกือบครึ่งแสนได้สี่หมื่นกว่าเงินก้อนนี้หายไปด้วยก็เลยปฏิปต่อเหตุการณ์เข้าใจเลยว่าตอนนี้หลานที่ว่านี้
นอนซะ ไอ้เชบเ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 บ อะลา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 บีบีบีตุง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 ตาลาเลทุงทุงทุงตุงตุงตาหูหลา ตาลาเลวตาลาลา
บอกคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเพราะมันอยากได้ตังค์ของคุณตาอย่างที่บอกไว้มันมาจากขุมสิบแปดอ้าวเดี๋ยวนะมันมาจากไหนนะไอ้ขุมสิบแปดคือพฤติการหลังจากมันฆ่าแต่จริงก่อนหน้ามันมีบ้านอยู่แล้วมันมาขอตาอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้เพิ่งมาอยู่ไม่นานเห็นตาขายข้าวขายของกรีดยางได้
โอ้ย
มีเงินเก็บ
ไม่ถึงกับกรีดยางได้เต็มที่แล้ว
นี่ไงไอ้วิญญาณแมว
ขายแพะ
หูขาวซะ
ตาหรือเปล่า
โอ้น่าสนใจจัง
ก็เลยก่อคดีฆ่าแล้ว
อยากสั่งละโอ้เผลอ
หายตัว
จะหลับแล้ว
ผู้ใหญ่เริงผู้หญิงฮะ
สั่งปั๊บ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 โอเคเลย
รักกันมานานรักกันมากรักกันมานาน
ออกค่ะเบื่อคอยกำลังจะหลับอยู่เลย
คู่ชีวิต
เดี๋ยวไปกล่อมน้องมั่วๆเลย
มากแล้วเป็นคนดีมากเป็น
อย่าให้มีครั้งที่หนึ่งนะ
งานในหมู่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานบวชงานแต่งงานตาย
อย่านะ เออน้องไปไหนล่ะ
ต้องมาตายเพราะฝีมือหลานชายเดี๋ยวฟังจากผู้ใหญ่เริงฮะ
ถามหน่อย
แกอยู่ด้วยกันมานานยัง
น้องอยู่ไหน
ในหมู่เก้าบ้านที่ฉันรับผิดชอบ แกให้ทำอาชีพอะไร
อืม กุบปากซะ เอ็งไปนี่ซะ มันคือของเล่นที่สนุกที่สุดเท่าที่เคยมีมา
เขาก็จะไปช่วย
เป็นไง เอ้า มีความสุขเหรอวะ ยัดแม่ง <coughs> ยัดได้ไหมล่ะ จะใส่ตู้เย็นเลย หน้า ตอนแรกๆอะหน้าน้องจะน่าสงสาร แต่ผมไม่สงสารด้วยไง น้องจะ อ๋อแกเราร้องไม่มีน้ำตาร้องแบบไหนวะ
กำลังเปิดปฏิบัติการไล่ล่าไอ้หลังหลานทรพีรายนี้อยู่ฮะ
เออ ดูดี
ดูหนังเบิ่งไก่เนี่ย
เขายังชั่ว โอ้น่าสนใจนะ เนี่ย ขอยอยากสั่ง ขอยจะสั่งดีปะ อืม
ลงแรงแบบสุ่มตี้ไปเนี่ย ลงถึงพื้นขาไม่ถึงสองสามวิกลับล็อบบี้ไป
น้ำขาด มาละ อี พี ต่อไปนะครับ